นี่ มีอีกแล้วเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยจะมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะ เพียงถ้วยนี้เลยค่ะ พืชผักงามเขียวทั้งสวนนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ พืชผักเขียวโตเร็วทันใจเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีกำจัดเชื้อโรคเชื้อรากันแบบง่ายๆ เพียงถ้วยเดียวพืชผักงามทั้งสวน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือขี้เถ้าถ่านเลยค่ะต่อไปนี้นะคะ อย่าทิ้งขี้เถ้าถ่านอีกต่อไปค่ะ ของดีประจำสวนประจำบ้านกันเลยค่ะในขี้เถ้าถ่านนะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโพแทสเซียม สารซิลิก้าซิลิคอน คาร์บอนนะคะ น้ำสะอาดค่ะ1 หรือ 2 ลิตรนะคะแม่ก้อยใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะ1ถ้วยเล็ก
ครั้งนี้นะคะ
ๆ อย่างนี้นะใส่ไปในน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ ก็หาไม้มาคนนะคะเพื่อนๆจ๋า ขี้เถ้าถ่านนะคะ สามารถปรับค่า pH ในดินนะคะ ไม่ให้เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนะคะ ช่วงไหนที่ฝนตกเยอะๆนะคะ ดินจะมีความเป็นกรดสูงนะคะ ก็จะมีอาการพืชของเราเนาะใบจะไม่ไหม้นะคะ อาการหนักหน่อยก็รากเน่าเลยค่ะเพื่อนจ๋าแก้ง่าย ๆ ด้วยน้ำขี้เถ้าถ่านเลยค่ะโอเคค่ะ เมื่อคนเสร็จแล้วนะคะ เราจะทิ้งน้ำขี้เถ้าด่างไว้นะคะ1 คืนนะคะเพื่อนไม่ต้องรอให้ถึง1 คืนค่ะนี่ค่ะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆจ๋าสุดยอดปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะนี่น้ำขี้เถ้าด่างของเพื่อนๆนะคะ ก็จะใสปิ้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นมดเห็นหนอนเห็นแมลงเห็นเพลี้ยนะคะ มารบกวนต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะน้ำขี้เถ้าด่างเลยค่ะที่ใช้นะคะแบบง่ายๆนะคะสำหรับฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ
วิธี
ขนาด1 ลิตรนะคะ เราใช้นะคะนี่แม่ก้อยทำให้เป็นถังสามารถนะคะ
ค่ะ
ใช้แบบเพียวๆได้เลยนะใส่ไปเลยค่ะสำหรับฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตรนะ ไปฉีดพ่นนะคะ เพลี้ยแป้งแมงหวี่ขาวมดดำมดแดงนะคะสำหรับผักกินใบค่ะอยากไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ นี่ใช้น้ำด่างเลยค่ะเขาจะมีลักษณะนะคะ เป็นเรียบๆลื่นๆค่ะเพื่อนทำงานบ้านงานสวนนะคะ
จ๋า
เสร็จแล้วนะคะ มือของเราจะหยาบกร้านนะเพื่อนๆมาเนี่ยล้างมือนะ ถูมือทำความสะอาดนะ ในน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านอย่างนี้เลยค่ะมือจะลื่นมากๆค่ะลื่นเหมือนเราทาโลชั่นเนี่ยจะเสริมความแข็งแรงให้กับพืชผักได้แบบง่ายๆค่ะ ด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ จะทำให้ผักของเราค่ะ หวานกรอบรสชาติดีผักใบแข็งแรงนะคะ ใบเขียวใบหนาใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ้ามดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะเนาะเพื่อนๆก็ใช้แบบเพียวๆเลยนะคะ ในฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตรนะคะ เราใส่น้ำสะอาดไปนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้นะคะ น้ำด่างค่ะเพื่อนๆ1 ต่อ 1นะคะสะอาดครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำด่างครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังค่ะใส่ลงไปนะคะ ครึ่งฝานะคะ เพื่อนๆค่ะอย่างนี้นะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ อยากให้ติดดอกออกผลนะคะ ฟื้นฟูให้กลับมาเขียวอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆใช้สิ่งนี้ด้วยนะจ๊ะนมจืดใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆค่ะ2 ช้อนค่ะเพื่อนๆ เร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆนะคะ แถมยังเป็นสารจับใบแบบธรรมชาตินะคะทำให้ผักใบค่ะ หวานกรอบรสชาติดีนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ ดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะสูตรนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะ ฉีดพ่นที่บนใบใต้ใบนะคะใช้ได้ค่ะเพื่อนๆไปไล่แมลงนะคะ
เค
ด้วยกันเลยจ้าโอ้พริกของเราค่ะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ
โอ้
ใบหงิกใบงอค่ะ เจอเพลี้ยไฟค่ะ ลงเข้าให้แล้วค่ะเพื่อนจ๋าเห็นอาการอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลย ปล่อยไว้ค่ะ เพลี้ยไฟนี่เขาลุกลามค่ะเพื่อนๆจ๋าเด็ดใบไปทิ้งเลยนะคะ ใบที่ นี่งอๆค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องกังวลนะคะ เด็ดออกเลยค่ะกระตุ้นให้เขานะคะ แตกใบแตกยอดใหม่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ บนใบใต้ใบนะคะเนี่ยใต้ใบแม่ก็จะช้อนอย่างนี้นะคะ สูตรนี้นะคะจะเห็นผลมากๆนะคะ เพื่อนๆต้องมาฉีดพ่นทุกวันนะคะ อย่าได้ขาดค่ะแล้วเพื่อนๆจะพบว่าคืออาการต้นพริกของเพื่อนๆอ่ะอาการจะดีขึ้นมากๆเลยต้นนี้นะคะ ไม่หงิกมากค่ะ แต่เริ่มด่างๆค่ะ เจอเพลี้ยเช่นกัน
เพื่อน
ฉีดพ่นเลยค่ะทางดินนะคะ เพื่อนๆต้องมาพรวนดินนะคะ อย่างน้อยนะคะ เดือนละครั้งสิ่งนี้เลยนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ของดีเลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันอย่างง่ายๆเลยนี่กำนี้เลยค่ะโรยทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลยนะคะไหนแม่ก็โรยอย่างนี้เลย
ใช้นะคะ
ทุกต้นทุกกระถางเลยค่ะ ไม่ใช่เพียงแต่พริกนะคะมะเขือนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะไม้มงคลนะนี่เร่งเขียวกันอย่างง่าย ๆ เลย อากาศร้อนมากค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ เพลี้ยไฟลายแดงลายขาวค่ะลายขาวในพริกลงค่ะเพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะ ลงเยอะค่ะแม่ก้อย โรยอย่างนี้ได้เช่นกันนี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็โรยลงดินด้วยนะคะพอสักประมาณ15 นาทีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาราดน้ำสะอาดตามได้นะ โอ้โห ทางดินนะคะ ที่บ้านหนูก็ไม่ธรรมดาค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้ในกระถางนะคะ โอ้โห หอยทากเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยคะนี่ขนาดแรงๆนะเพื่อนๆนะ ก็ใช้นะคะ สิ่งนี้กันเลยที่เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กระถางเล็กๆนะคะ2ช้อนนะคะต่อ1กระถางเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจ๋า กำจัดมดนะคะกำจัดแมลงนะคะกำจัดหอยทากนะกำจัดปลวกได้ด้วยนะคะปลวกที่อยู่ในดินนะคะ ไล่ตัวแปลกๆนะคะ ที่อยู่ซุกซ่อนอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ไล่กำจัดง่ายๆด้วยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆนะคะ ดอกเยอะดอกตึมนะคะ ผลสวยนะคะ ด้วยช้อนนี้กันเลยนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะ2ช้อนนะคะ2ช้อนต่อ1กระถางค่ะเพื่อนๆจ๋าช้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเราจะโรยทางดินอย่างนี้นะคะ15วันครั้งหนึ่งนะคะ หรืออย่างน้อยนะคะ เดือนละครั้งนะคะโอ้แม่ก้อยขามะกรูดมะนาวของหนูค่ะแตกใบแตกยอดใหม่ไม่ได้เลย เนี่ย หนอนผีเสื้อก็มากัดอย่างนี้เลยค่ะนี่ตัวนิดๆนี่กัดแหว่งได้อย่างนี้เลยฉีดพ่นนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะบอนสีของใครนะ ใบไม่สวยสีไม่สดนะ สูตรนี้เลยค่ะนี่น้ำขี้เถ้าด่างนะคะ เป็นแบบน้ำได้เช่นกัน ราดลงไปเลยรวยไม่เลิกจ้าออกดอกดกตลอดทั้งปีนะคะนี่แบบน้ำก็ได้ค่ะเพื่อนๆออมเงินออมทองนะคะออมชมพูค่ะเพื่อนๆได้หมดเลยค่ะนี่เคล็ดลับบอนสีบ้านแม่ก้อยนะคะ ใบใหญ่นะคะ สีสวยสีสดนะคะ ใบแข็งแรงค่ะ สูตรนี้เลยค่ะ ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆเราใส่นะคะ2ช้อนนะคะ ต่อ1กระถางนะคะ เพื่อนๆค่ะโรยอย่างนี้เลยค่ะ ช้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนี่บอนสีของเพื่อนจะสวยมากๆเพื่อนๆจ๋า สวยตลอดเลยเคล็ดลับนะอย่าลืมนะคะเขาชอบถาดรองน้ำอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ชอบน้ำค่ะชอบแสงนิดๆช่วงเช้านะคะ ไม่ชอบลมแรงจัดนี่บอนสีฮกหลงของแม่ก้อยค่ะเคล็ดลับแม่ก้อยก็ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไปแล้วเช่นกัน นี่บอนสีไข่เหลืองมากโซมมากแม่ก้อยเพิ่งย้ายมาค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ช้อนนี้เลย2ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่นะคะ ประสิทธิภาพสูงวัสดุอุปกรณ์ค่ะนมจืดค่ะไข่1ฟองค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนค่ะสูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนจ๋าไข่1ฟองค่ะ ใช้เลยติดดอกแล้วค่ะแม่ก้อยขาไม่เห็นจะติดผลเลยนี่เลยค่ะเพื่อนจ๋าเร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวนะคะใส่นมจืดลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ4ช้อนนะคะ1 2 3 4สิ่งนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆขา2ฝาจ้าครั้งนี้แม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่สิ่งนี้ค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะเร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวค่ะ โอเคค่ะ น้ำด่างแบบธรรมชาติค่ะ เป็นสารจับใบได้ด้วยนะคะ เสริมให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ผลดกผลสวยนะคะ ใครปลูกมะม่วงนะคะ ไม้ผลนะคะ ไม่งามเลย ใช้สูตรปุ๋ยนะคะ ที่ผสมน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ เราใส่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านลงไปค่ะ1แก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวนะคะ ผลดกผลสวยค่ะสูตรนี้เลยค่ะ แบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วนะคะเพื่อนจ๋าก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆคะกระถางเล็กๆนะคะ1แก้วนะคะ ต้นพริกของแม่ก้อยค่ะปลูกในกระถางก็ได้กินนะเพื่อนๆจ๋าพริกขี้นกค่ะโอ้ใบเขียวเข้มแข็งแรงการใบหงิกใบงอค่ะ ไม่มีค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกก็ดกนะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สาธุเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกมะเขือค่ะ ไม่ได้กินเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆต้องขยันนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าบนใบใต้ใบนะคะ อย่าละเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขยันนิดนึงนะคะมะเขือของเพื่อนๆจะใบใหญ่ใบงามนะคะ เขียวนะคะ ให้ผลผลิตต่อเนื่องราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฝักบัวก็ใช้ฝักบัวเลยค่ะเพื่อนๆเน้นทางดินนะคะมะเขือนี่อย่าขาดน้ำนานค่ะ เพื่อนๆค่ะเรียกว่าชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ โอ้มะเขือที่บ้านหนูทำไมเหี่ยวคะแม่ก้อยขาเพื่อนๆไปสังเกตที่โคนต้นนะเพลี้ยนะขึ้นมะเขือของเพื่อนๆแล้วเยอะมากค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆหมูเยอะมาก ฉีดเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆขาอย่างนี้เลยโอ้เยอะเยอะเยอะเพื่อนๆสาดไปอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ระบาดเยอะอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้นะคะ ทั้งคืนเลยนะคะ ตอนเช้าเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดนะคะ มาล้างน้ำตามนะคะ เพื่อนๆจ๋า ทางดินก็สาดไปที่ทางดินด้วยค่ะ คุณเพี้ยแป้งเนี่ยก็มาจากทางดินแล้วค่ะเพื่อนๆสาดลงไปเลยมะลิของแม่ก้อยค่ะมีอาการเหลืองๆนะก็อย่าปล่อยไว้ค่ะ ใช้ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีเปลือกไข่ก็สามารถมาโรยได้เลยนะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนทดลองได้เลย เห็นผลมากๆเนี่ยขี้เถ้าถ่านเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะสะอาดตามเลยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลนะคะทำให้พืชเขียวโตเร็วนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะอย่างนี้เลยค่ะพริกไม่งามนะจ๊ะ พริกไม่ดกนะคะเอาลงเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยค่ะพริกแม่ก้อยดกมากๆ ติดดอกดีผลก็สวยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาใช้สูตรเด็ดสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้า ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เห็นขี้เถ้าก็อย่าทิ้งนะคะ เก็บมาไว้ใช้ที่สวนที่บ้านด้วยกันเลยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้พืชผักกันทุกชนิดเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ